สวัสดีครับ วันนี้ครับผม RPM Car Wash เจ้าเดิมครับผม คันนี้เป็นรถมินินะฮะที่ได้ผ่านการเคลือบแก้วจากทาง RPM Car Wash ไปแล้วตัว Mega Shield ตัว step สามนะครับผมก็ขอขอบคุณครับทางลูกค้าครับที่มาทำกับเรา คันนี้ไปล้างที่ศูนย์มาแล้วนะฮะประมาณสามรอบแล้ว ก็ยังดูสวยงามอยู่ แต่เราจะดูว่ายังคงอยู่ไหมเคลือบแก้วน้ำยาของเรา ลูกค้าบอกว่าคันนี้รถเงากว่ารถในศูนย์ เราดูครับว่าเป็นยังไงครับ เชิญครับ สังเกตเม็ดน้ำนะครับ แม่กลมเวอร์มากครับพูดไม่ถูกครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ล้างกี่รอบก็ยังคงอยู่ครับ อันนี้ติดแน่นทนนานจริงๆ ถ้าใครได้เห็นน้ำยาครับ จะทราบว่าว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะฮะก็เรามาดูที่ฝากระโปรงตัวสีนะครับ ไม่ธรรมดาครับ สังเกตครับเม็ดน้ำมันจะกลมรื่นใส แล้วก็น้ำไหลเร็วกว่าน้ำยาตัวเดิมที่ผมใช้นะครับผม ดูด้านข้างครับ เราจะเห็นกันได้ชัดๆเลยว่าด้านข้างน้ำจะหยดเป็นยังไงนะเห็นไหมฮะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะ น้ำยา Mega Shield นะครับ คันนี้ทำ step สามต้องขอขอบคุณครับ ท่านลูกค้าครับที่ให้ความไว้วางใจ RPM Car Wash มาโดยตลอดครับ และเป็นคนโฆษณาให้เราด้วยนะครับผม คันนี้ก็มาล้างน้ำอย่างเดียว ก็พอแล้วมั้งนี่สะอาดจะแย่แล้วฮะ เงาตลอดสวยตลอด ขอบคุณมากนะครับ RPM Car Wash ครับ สวัสดีครับ